จู่โจม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร วันนี้ผมก็ขอ Work From Home บ้าง โฟนอินคุยสดๆกับร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ จากวัดคุณพุ่ม ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรนะครับ ถึงตอนนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 เลยนะครับ
ขณะนี้จังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ สีขาวนะครับ ยังไม่มีโควิดเลย นะครับ และพี่น้องจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่บ้านของวัดคุณพุ่มเนี่ยนะครับ เราปฏิบัติตามกฎรัฐบาลทุกอย่างคืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เรียกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทำให้จังหวัดพิจิตรปลอดเชื้อโควิด-19 เต็ม 100% เลยนะครับ ผู้ถามแรงตอบแรง อยู่บ้าน 100% แบบนี้ประชาชนจะอยู่จะกินยังไง ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ บอกว่าได้ร่วมกับวัดคุณพุ่มและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดรถบริการตามสั่งส่งอาหารให้ประชาชนถึงบ้านทุกครัวเรือนเลยครับ
เช้า8 โมงเช้าเนี่ยรถคันนี้ผู้ใหญ่บ้านจะขับไปตาม150หลังคาเรือน ก็จะมีตะกร้าวางไว้หน้าบ้าน พร้อมออเดอร์ที่เขียนไว้ นะครับ แล้วกลับมา9 โมงเอาของนั้นมาส่ง ตอนเย็นอีกหนึ่งรอบ รถคันนี้ก็จะวิ่งไปอีกครับ ไปรับออเดอร์แล้วก็เอาของไปส่งอีก
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานนักกับป๋าแหง็ม วัดคุณพุ่มเป็นศูนย์กลางให้แม่บ้านมาตั้งโรงทานทำอาหารครับแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านขับรถคันนี้แหละครับไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านส่วนข้าวของเครื่องใช้อื่นๆที่ชาวบ้านต้องการก็เขียนใส่กระดาษมาผู้ใหญ่บ้านก็จะไปซื้อให้ก็ขอชื่นชมวัดคุณพุ่มโมเดลแล้วก็มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ที่มีส่วนร่วมช่วยให้จังหวัดพิจิตรปลอดเชื้อ 100% ครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็มนะครับเจ้านายปูนปูน